นายกเทศมนตรีตำบลทับมานำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและบุคลากรประกาศเจตจำนงต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเดินหน้าขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาทุจริตในองค์กรอย่างจริงจัง เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2564 ที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลทับมา ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายประเสริฐวงศรี นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานนำคณะบริหาร หัวหน้าส่วนราชการ บุคลากร เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทับมา ในการประกาศเจตจำนงต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน เดินหน้าขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในองค์กรอย่างจริงจัง ทั้งนี้นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาได้ให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติหน้าที่และบริหารงานของหน่วยงานภายใต้การปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาลให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ทั้งนี้จะบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีและคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดทำแผนพัฒนา การจัดทำงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจสอบ การประเมินผล การปฏิบัติงาน และการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนการอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานตามภารกิจหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความสำนึกและตระหนักถึงความรับผิดชอบในการบริหารงานทุกขั้นตอน ต้องมีความถูกต้องตามกฎหมายระเบียบอย่างครบถ้วน ซึ่งตนเองจะตั้งใจปฏิบัติงานเต็มกำลังความสามารถจะใช้อำนาจหน้าที่ด้วยปัญญา รู้คิดพิจารณาว่ากระทำใดเป็นการกระทำที่เจริญกระทำใดเป็นความเสื่อม การกระทำใดที่ต้องละเว้นและกำจัด และยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงาน และจะยืนหยัดต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ เทศบาลตำบลทับมาโปร่งใสเป็นธรรมซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงธรรมและตรวจสอบได้